จอมมารผงาดฟ้า ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบหก บทประพันธ์ของคนพลัดถิ่น ไอ้ของนี่น่ะ มันมีประโยชน์มากเลยหรือ หลัวซิวเอ่ยถาม แน่นอนว่ามาก มันเปรียบเสมือนยาอสูรพันปีของอสูรทมิฬเลยอีก จะว่ามันมีค่าไหมล่ะนั่นแหละคือแหล่งพลังงานของหมาป่าสามหัว หากแค่มีสิ่งนี้ มันจะช่วยเพิ่มความเร็วในการบ่มเพาะปราณแท้ได้อย่างมหาศาลเลยนะ ซูเหมียวเอ่ยขึ้น หลัวซิว ซ่อนตัวอยู่ในป่าทึบและพักฟื้นอยู่ตลอดทั้งวัน เห็นว่าร่างกายฟื้นเกือบเต็มที่แล้วเขาก็ออกจากป่าและมุ่งหน้ากลับไปยังภูเขาลูกเล็กนั้นทันที หลัวซิวคาดว่าก่อนหน้านี้ พวกหัวหน้าลัทธิปีศาจคงเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้และทำอะไรบางอย่างกับหมาป่าสามหัว และทำให้เหล่าลูกศิษย์นิกายปีศาจสามารถควบคุมมันได้ น่าจะเป็นเช่นนั้น พวกมันคงไม่กล้าจับอสูรมารที่แข็งแกร่งเกินไปเป็นแน่ เพราะมิฉะนั้นแล้ว ลูกศิษย์นิกายปีศาจจะควบคุมมันไม่ได้ หมาป่าสามหัวคงมีขีดจำกัดที่พวกมันจะสามารถควบคุมได้แล้ว ปะโยโย่เอ่ยออกมา หากคิดอยู่อีกมุมหนึ่ง ดินแดนรกร้างใต้นี้ก็เปรียบเสมือนขุมทรัพย์ ข้างในเนี่ยมันต้องมีอสูรมารทรงพลังอีกมากแน่ๆเลย หลัวซิว อุทานออกมาหากเขาสามารถเก็บแก่นผลึกมารของอสูรมารแต่ละตัวได้ทั้งหมด นี่ต้องเป็นขุมทรัพย์มหาศาลอย่างแน่นอน ขณะที่หลัวซิวบินอยู่บนท้องฟ้าเขาก็เห็นคนกลุ่มจำนวนมากที่เป็นเพื่อนร่วมทางของเขากำลังรวมตัวกันอยู่บนที่ราบกว้าง แย่แล้ว หลัวซิวมองลงไปก็เห็นว่ามีคนจำนวนไม่น้อยได้รับบาดเจ็บ ขณะพวกเขากำลังถูกอสูรมารและมนุษย์มารจำนวนมหาศาลโจมตีเข้าใส่อย่างดุเดือด ลูกศิษย์นิกายปีศาจประมาณร้อยคนกำลังล้อมพวกเขาไว้ พร้อมกับควบคุมฝูงอสูรมารและมนุษย์มารให้โจมตี ผู้ที่บาดเจ็บถูกล้อมไว้ตรงกลาง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นแดนสัญยุทธระดับหนึ่งและระดับสองที่กำลังบาดเจ็บ ส่วนคนอื่นๆกำลังต่อสู้อย่างเต็มที่ เพื่อสกัดกั้นอสูรมารและมนุษย์มารที่พุ่งเข้าใส่อย่างไม่กลัวตาย แต่ละคน เปรอะเปื้อนไปด้วยเลือดสีดำทั่วร่างกาย ในแววตาของทุกคนเต็มไปด้วยความดุร้ายจากการฆ่าฟัน ทว่าก็แฝงมาด้วยความเลวร้ายอย่างมาก รอบตัวพวกเขา เต็มไปด้วยซากศพที่ส่งกลิ่นเหม็นเน่าไปทั่วแต่ยังมีฝูงมารอสูรมารและมนุษย์มารอีกมากที่ล้อมพวกเขาอยู่ พวกเขารู้ดีว่าหากสู้ต่อแบบนี้ก็ต้องหมดพลังอย่างแน่นอน เส้นผมสีขาวของ ลิงโยหลานเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือดสีดำจำนวนมาก นางฟาดฟันกระบี่ยักษ์ในมืออย่างต่อเนื่องโดยที่แต่ละครั้งสามารถสังหารศัตรูได้หลายตัวในคราวเดียว หลัวซิวขมวดคิ้วแน่น มองจากระยะไกลก็เห็นได้ชัดว่า มนุษย์มารและอสูรมารพวกนี้แข็งแกร่งมาก อีกทั้งจำนวนก็ยังมากเกินที่จะนับได้ ทั้งที่พื้นที่ราบต่างเต็มไปด้วยพวกมัน และพวกมันยังล้อมรอบลู่บิงหยาและคนอื่นอย่างหนาแน่นอีกต่างหาก ผู้ที่ต่อสู้อย่างดุเดือดที่สุดได้แก่ลิงโยหลาน ลู่บิงหยา ห่าวตงชิงและหยุนเซียวเตา ซึ่งเป็นคนที่ค่อนข้างรุนแรงอยู่แล้วโดยเฉพาะลู่บิงหยาที่ปกติดูสวยงามและเงียบสงบดุจดังเซียนที่ไม่เกี่ยวข้องกับโลกมนุษย์ แต่เวลานี้นางกลับสังหารอสูรมารได้อย่างเลือดเย็นโดยไม่กระพริบตา ราวกับว่าเป็นทพีแห่งความตายเช่นเดียวกับลิงโยหลาน ขณะเดียวกัน เหลยตงหลิน เหลยจง และเหลียนหมินตง ที่เพิ่งเข้าสู่แดนสัจยุทธ์ได้ไม่นานก็ได้รับบาดเจ็บ ส่วนอู่เซียนเซียเองก็กำลังปล่อยเปลวเพลิงอันทรงพลังก่อเกิดเป็นเปลวเพลิงขนาดใหญ่ เพื่อบังคับให้อสูรมารที่พยายามไล่ล้อมของเขาถอยล่ากลับไป พวกมารพวกนั้นล้วนสวมชุดดำและใส่หน้ากากเหมือนกับลูกศิษย์นิกายปีศาจ แม้พวกมันจะซ่อนตัวอยู่ในฝูงฝูงชน แต่หลัวซิวก็สามารถมองออกได้ว่ามีพวกมันมากกว่า เก้าสิบ คนได้ หลัวซิวแค่นเสียงหัวเราะเย็นชาก่อนจะพุ่งตัวลงมาจากฟากฟ้า แม้เขาจะเก็บปีกเพลิงชูเฉียนไปแล้วแต่ก็ยังคงมีอัคคีเพลิงพวยพุ่งออกมาจากแผ่นหลังของเขา ร่างของเขาดูราวกับอุกาบาตที่ตกมาจากท้องฟ้าพุ่งลงสู่พื้นดินอย่างรุนแรงและดุดัน เขาเหยียบลงบนไหล่ของลูกศิษย์นิกายปีศาจคนหนึ่งด้วยแรงมหาศาล แรงกระแทกที่พุ่งลงมาอย่างกระทันหันทำให้ลูกศิษย์นิกายปีศาจตัวนั้นไม่มีโอกาสแม้จะตอบโต้ ร่างกายมันถูกเหยียบจนกลายเป็นก้อนเนื้อและจมลึกลงไปในพื้นดิน หลัวซิว ตกลงมาท่ามกลางฝูงอสูรมารและมนุษย์มารนับพัน ลูกศิษย์นิกายปีศาจคนอื่นต่างก็ตื่นตระหนกเมื่อมองเห็นเขา พวกมันรู้สึกประหลาดใจอย่างยิ่งเพราะตามความคิดของพวกมันแล้วหลัวซิวคงจะต้องถูกหมาป่าสามหัวไล่ล่าอยู่แต่ตอนนี้เขาดันกลับมาเสียได้ เมื่อลู่เมียงหยาและคนอื่นๆมองเห็นหลัวซิวกลับมาอย่างปลอดภัย ทุกคนก็ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกและรู้สึกดีใจจนแทบไม่อยากเชื่อสายตา ความตื่นเต้นนี้ทำให้พลังต่อสู้ของเขาเพิ่มขึ้นทันที การจู่โจมเริ่มดุเดือดมากยิ่งขึ้น จนทำให้อสูรมารและมนุษย์มารรอบๆถูกตีถอยกลับไปอย่างต่อเนื่อง หลัวซิว ร่อนลงบนพื้นที่อัคคีเพลิงจะปะทุออกมา จากร่างของเขาอย่างรุนแรง ปล่อยพลังเหล่านั้นแตกกระจายออกไปทั่ว ทำให้มนุษย์มารและอสูรมารรอบตัวต้องถอยหลังล่นไปเป็นระยะ ไกล ไม่มีใครกล้าแตะต้องอัคคีเพลิงเหล่านั้นเพราะพวกมันรู้ดีว่าหากเขาใกล้จะถูกเผาจนตายในทันที บนแผ่นหลังของเลียวซิวปรากฏปีกเพลิงชูเสวียนขนาดยาวหลายสิบจัง เขายิ้มเย็นพลางเอ่ยพวกเศษสวะลัทธิปีศาจทั้งหลายรองรับกระบวนท่าใหม่ของข้าด้วยเป็นไร พูดจบหลัวซิวก็หมุนตัวอยู่กับที่ปีกเปลวเพลิงขนาดใหญ่ของเขาหมุนตามจนกลายเป็นพายุหมุนราวกับพายุงวงช้าง ทว่าเป็นพายุงวงช้างที่แผ่เปลวเพลิงอันน่าสะพรึงกลัวสิ่งนี้เรียกว่าเพลิงสุริยันสวรรค์ ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นราชาแห่งเปลวเพลิง ในขณะที่เขาหมุนตัวอย่างบ้าคลั่งปีกเพลิงเขาก็ใหญ่และกว้างขึ้นเรื่อยๆทำให้เกิดพายุมังกรเพลิงที่รุนแรงและอยากขยายตัวออกไป ภายในเวลาเพียงชั่วพริบตาอสูรมารและมนุษย์มารนับร้อยก็ถูกดูดเข้าไปในพายุงวงช้างนั้น พวกมันถูกเผาไหม้หลอมละลายอยู่ภายใน ขณะเดียวกันนั้นหลัวซิวก็ระเบิดพลังปราณแท้วิหกเพลิงในร่างกายของออกมาอย่างบ้าคลั่ง ทุกคน ต่างตกตะลึง เมื่อเห็นพายุเปลวเพลิงขนาดใหญ่มหึมาปรากฏขึ้น เขาจำได้ว่านั่นคือเปลวเพลิงของหลัวซิวแต่กระบวนท่าที่ใช้ออกมานั้นมันช่างน่ากลัวเหลือเกิน มันทั้งดุร้ายและยิ่งใหญ่จนแทบลืมหายใจ น้องหลัวช่างน่ากลัวเกินไปแล้วพอมันถึงก็ฆ่าพวกมันไปตั้งมากมายจูหลงอุทานออกมาอย่างตกตะลึง หลังจากลู่บิงหยาได้สติกลับมา นางก็ตะโกนเสียงดังคุ้มกันที่ผู้ที่อ่อนแอกับผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วถอยออกไปจากที่เร็วเร็วเข้ารีบโจมตีเปิดทางเร็วเร็วทุกคนต่างเข้าใจว่านี่เป็นการเปิดทางให้โดซิวได้จัดการกับมารร้ายในที่นี้ให้สิ้นซาก ด้วยพายุมังกรเพลิงในรวดเร็ว หากโลซิว ยังไม่ได้ก้าวข้ามเข้าสู่แดนสัญยุทธขั้นห้าและมีปราณแท้มหาศาลเขาคงไม่กล้าเผชิญหน้ากับอสูรมารและมนุษย์มารโดยตรงเช่นนี้ หลัวซิว ปลดปล่อยพลังปราณแท้ทั้งหมดออกมา ซึ่งมันก็เทียบเท่ากับแดนสัญยุทธระดับเจ็ดเลยทีเดียว ในขณะที่ศิษย์จากลัทธิปีศาจมีพลังแข็งแกร่งที่สุดก็เพียงอยู่ในแดนสัญยุทธขั้นห้าเท่านั้นอย่างเช่นเหวยหงตาวจากสำนักชิเวนเลียนที่ถูกโรซิวสังหารไปแล้วก่อนหน้านี้ การปรากฏตัวของโรซิวอย่างกระทันหันทำให้ศิษย์จากลัทธิปีศาจแตกตื่นจนขวัญหนีดีฟอ พวกเขาไม่สนใจลู่บิงหยาและคนอื่นอีกแล้วพวกเขาคิดอยู่อย่างเดียวก็คือต้องหลบหนีไปจากตรงนี้ให้เร็วที่สุด เพราะตอนนี้เขารู้สึกว่าถูกแรงดึงดูดจากพายุมังกรเพลิงของโรซิว มันเป็นแรงดึงดูดที่ทรงพลังดึงพวกเขาเข้าไปในพายุงวงช้างอันใหญ่โตและเต็มไปด้วยเปลวเพลิง หลัวซิว เป็นผู้บำเพ็ญเส้นทางแห่งเทพและในตอนนี้จิตวิญญาณเทพก็กำลังอยู่ในช่วงเติบโต จึงทำให้จิตหยั่งรู้เขาแข็งแกร่งอย่างยิ่ง เขาใช้จิตหยั่งรู้ล็อกเป้า ลูกศิษย์นิกายปีศาจเหล่านั้นและปล่อยพลังปราณแท้เฉียนคุณออกไป พันธนาการพวกมันไว้ไม่ให้หลบหนีไปได้ ไม่นานนัก ลู่บิงหยาและคนอื่นๆก็สามารถถอยออกจากที่ราบนั้นได้ แม้ว่าจะมีลูกศิษย์นิกายปีศาจบางคนควบคุมอสูรมารและมนุษย์มารเข้าโจมตี แต่ทันทีที่มันกระโจนเข้ามาก็ถูกแรงดึงดูดมหาศาลดึงกลับเข้าไปในพายุมังกรเพลิงทันที เมื่อเห็นว่าทุกคนออกไปแล้วหลัวซิวก็คำรามเสียงดังและปลดปล่อยพลังปราณแท้มังกรครามออกไป ซึ่งเป็น ปราณแท้ธาตุไม้ที่เปี่ยมไปด้วยพลังแห่งสายลมและสายฟ้า ทำให้พายุงวงช้างยิ่งมีความรุนแรงมากขึ้น ภายในพายุยังมีสายฟ้าฟาดอย่างต่อเนื่อง จนอสูรมารและมนุษย์มารที่ถูกดูดเข้าไปนอกจากจะถูกเผาไหม้จากเปลวเพลิงแล้วก็ยังถูกสายฟ้าฟาดจนแหลกละเอียดไปด้วย สิ่งนี้ราวกับเป็นนรกบนดิน หลัวซิวจึงตั้งชื่อกับบรรทัดว่าพายุไฟนรกโลกัน พายุไฟนรกโลกันลูกนี้ ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ มันสูงตระหง่านขึ้นถึงพันจัง ราวกับภูเขาขนาดมหึมา นี่คือผลลัพธ์จากที่หลัวซิวปล่อยพลังปราณแท้มังกรครามและปราณแท้วิหกเปิดออกมาอย่างบ้าคลั่ง ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากการที่เขาใช้หลักการบางอย่างจากเคล็ดวิชาไทเก๊กพิชิตมังกรมาปรับใช้ โดยเฉพาะพลังดูดรุนแรงนี่ถือเป็นเอกลักษณ์ของกระบวนท่านี้ พื้นที่ราบซึ่งเคยเต็มไปด้วยซากศพมากมายบัดนี้ซากเหล่านั้นได้ถูกพายุไฟนรกโลกัน ดูดคืนไปจนหมดสิ้น หลังจากที่เหล่าลูกศิษย์ลัทธิปีศาจถูกแรงดูดบล็อกตัว พลังกายในร่างกายของพวกมันก็ปั่นป่วนจนไม่สามารถโจมตีได้อีก ร่างของพวกมันค่อยๆถอยหลังอย่างช้าๆก่อนที่ถูกพายุไฟนรกโลกันดูดเข้าไปทีละน้อย ลู่มิงหยาและคนอื่นที่ดูจากทางไกลต่างก็พากันอ้าปากค้างด้วยความตกตะลึง จนทุกคนพูดไม่ออกพลังของโลซิวแข็งแกร่งเกินกว่าที่พวกเขาจะจินตนาการได้ แม้พลังปราณแท้ของเขาเองจะยังไม่ถึงแดนฝึกตนขั้นสูงสุดแต่วรยุทธ์อันน่าสะพรึงกลัวที่เขาใช้บวกกับพลังทำลายล้างที่เกิดขึ้นกลับทำให้พวกเขารู้สึกว่าความยิ่งใหญ่และน่าหวาดกลัวของโลซิว ยิ่งวรยุทธ์ดีมากเท่าไหร่ ยิ่งสามารถดึงพลังปราณแท้ออกมาใช้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ยังสามารถผลักดันขีดจำกัดของพลังปราณแท้ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีก เล่งโยหลานถอนหายใจเบาๆก็เจอออกมาว่าพี่ใหญ่ช่างเก่งกาจยิ่งนัก ข้าต้องแข็งแกร่งมากกว่านี้ให้ได้ ลู่หมิงหยาพยักหน้า พวกเราจะเป็นตัวถ่วงเขาไม่ได้หากไม่มีเขาพวกเราคงกลายเป็นเครื่องสังเวยไปแล้วทุกคน ต่างรู้สึกซาบซึ้งไปตามๆกันหากไม่มีหลัวซิวอยู่ด้วยพวกเขาไม่กล้าคิดว่าตอนนี้ตัวเองจะเป็นเยี่ยงไรเผลอๆเข้ามาได้ไม่นานก็คงถูกจับตัวไปเป็นเครื่องสังเวยแล้ว เพราะพวกเพื่อนๆของหลัวซิวต่างก็รู้สึกกดดันอย่างมาก เพราะเขามักมองหลัวซิวเป็นแบบอย่างมาตลอดแต่ที่กลับพบว่าช่องว่างระหว่างตัวเองกับหลัวซิวยิ่งกว้างขึ้นเรื่อยๆ สิ่งนี้ทำให้เขาตัดสินใจแน่วแน่เมื่อกลับไปแล้วจะต้องฝึกฝนอย่างหนักเพื่อยกระดับพลังของตัวเองให้สูงขึ้น แม้แต่จูหลงผู้กู้เกียรติก็ยังเกิดความคิดนี้ขึ้นมานับภาษาอะไรกับคนอื่นๆได้ยินว่าทุกช่วงเวลาหนึ่งสำนักฝ่ายธรรมะจะจัดงานชุมนุมยิ่งใหญ่ขึ้น ตอนนั้นสำนักใหญ่ๆมากๆก็จะมารวมตัวเพื่อประลองฝีมือ ดูเหมือนว่ายังมีเวลาอีกสักพักกว่าจะถึงงานนี้ลิงโยหลานกำหมัดด้วยความมุ่งมั่นขณะที่เอ่ยขึ้นมา จูหลงยิ้มพลางเอ่ยขึ้นว่าใช่แล้ว ได้ยินมาว่าผู้ชนะอันดับหนึ่งจะได้รับรางวัล ล้ำค่ามากๆนี้เนี่ยมันจะจัดขึ้นเพียงหนึ่งครั้งในรอบร้อยปีเท่านั้น ข้าจะต้องประลองกับพี่ใหญ่ในงานชุมนุมครั้งนี้ให้ได้ลิงโยหลานเอ่ยอย่างหนักแน่น ยุนเซียวเตาลูบจมูกก่อนจะเอ่ยพี่ใหญ่หลัวเป็นน้องสาวเช่นเจ้าไม่รู้ว่านี่คือโชคดีหรือเคราะห์ร้ายกันแน่ ลู่เมิงหยาง มองดูพายุมังกรเพลิงที่ยิ่งใหญ่ด้วยสายตาที่เปล่งประกาย ก่อนจะยิ้มบางๆพร้อมเอ่ยออกมา ข้าเองก็อยากประลองกับหลัวซิวเช่นกันแต่ตอนนี้คงต้องขอผ่านไปก่อนเพราะระดับพลังของเรามันต่างกันเกินไป เวลานี้ทุกคน ต่างถูกกระตุ้นจิตใจอย่างแรงกล้า ต่างก็ให้กำลังใจตัวเองอย่างเงียบๆว่าต้องฉายแสงเฉิดจ้าในงานชุมนุมครั้งนี้ให้ได้พื้นที่ราบเบื้องล่างตอนนี้ว่างเปล่าไปแล้วทว่าในพายุมังกรเพลิงก็คงได้ยินเสียงคำรามร้องโหยหวนดังออกมาเป็นระยะระยะ หลัวซิวยังคงปล่อยพลังปราณแท้มังกรครามและปราณแท้วิหกเพลิงออกมาอย่างบ้าคลั่ง เวลาผ่านไปชั่วขณะหนึ่ง <laughs> ทุกอย่างจบสิ้นแล้วนะเราชนะแล้วหลัวซิวหัวเราะเสียงดังสนั่น พายุมังกรเพลิงพลันสลายหายไปทันทีทว่ากลับมีผงสีขาวจำนวนมากตกลงมาทั้งอสูรมารมนุษย์มารและลูกศิษย์ลัทธิปีศาจเหล่านั้นถูกเผาจนกลายเป็นเถ้าถ่านไปแล้ว เมื่อทุกคนเห็นชายผู้หนึ่งโบกสะบัดปีกเพลิงอันใหญ่โตอยู่บนท้องฟ้าพลางส่งเสียงหัวเราะอย่างฮึกเหิมต่างก็ตื่นเต้นสุดขีดพอเขารีบกรูกันเข้าไปพลางเปล่งเสียงโห่ร้องด้วยความยินดีซิว ร่อนลงสู่พื้นดิน เมื่อเห็นว่าทุกคนปลอดภัยดีแล้วเขาก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก ส่วนลู่มิงหยาก็โผล่เข้ามาในอ้อมอกพร้อมกับโอบกอดเขาไว้แน่น ก่อนหน้านี้ตอนที่นางเห็นหลัวซิวเสี่ยงชีวิตไปล่อหมาป่าสามหัวให้ออกห่างจากพวกตน นางก็รู้สึกเป็นห่วงเขาแทบขาดใจนางไม่อาจสูญเสียหลัวซิวไปได้ มิงหยา ตอนเจ้าลงมือเข่นฆ่าทำเอาข้าตกใจไม่น้อยเลยนะ หลัวซิวหัวเราะคึกคักพลางลูบแก้มของลู่มิงหยาอย่างแผ่วเบา เขาเข้าใจดีว่านางเป็นห่วงเขามากแค่ไหน ลู่มิงหยา ปาดน้ำตาที่ไหลออกมาก่อนจะเผยรอยยิ้มอันงดงามเหนือโลกา เหตุการณ์อันตรายที่ผ่านพ้นไปแล้วทุกคนในตอนนี้ต่างรู้สึกผ่อนคลายบางคนถึงกับนอนหงายลงกับพื้น และสูดอากาศบริสุทธิ์ที่พัดผ่านเข้ามาอย่างเต็มปอด หลัวซิว ปล่อยไอน้ำมาจากสองมือพร้อมกับรูปไร้คราบเลือดสีดำบนเส้นผมสีขาวของหลิงโยหลานช่วยล้างคราบสกปรกเลอะเทอะออกไป ลู่มิงหยาเองก็ชื่นชอบเส้นผมสีขาวอันงดงามของหลิงโยหลานมาก จึงช่วยทำความสะอาดด้วยทำให้หลิงโยหลานรู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก เจ้ายนหากเจ้าดูแลน้องสาวข้าดีแบบนี้บ้างข้าที่เป็นพี่ชายก็คงหมดห่วงเสียทีจูหลงเหลือบมองยุ่นเสี่ยวเตาอย่างดูแคลน ยุ่นเสี่ยวเตาพ่นลมหายใจเหตุใดจะไม่สั่งสอนน้องสาวของเจ้าให้ทำตัวอ่อนโยนกับข้าบ้างนะ นางเป็นแม่เสือขนาดแท้ หากไปคิดว่าเจ้าคือพี่ชายของนางข้าคงไม่ชายตามองนางให้เสียเวลาหรอก จูหลง ถอนหายใจเจ้าตายแน่นี่ข้าจะนำทุกคำพูดที่เจ้าพูดออกไปไปบอกนางให้หมด แต่พูดก็พูดเถอะนะ จะมักคุยว่าว่าตัวเองนั้นเก่งกาจแค่ไหนแต่ดันกลัวผู้หญิงจะได้ เจ้านี่ช่างอ่อนแอเสียจริงๆ เมื่อทุกคนได้ยินก็พากันหัวเราะตาม จูหลงกับหยุ่นเสี่ยวเตา ต่างก็เป็นลูกศิษย์จากสี่ตระกูลใหญ่ในทวีปไทอูและยังบรรลุแดนศิยุทธตั้งแต่อายุน้อย สถานะเช่นนี้ก็ถือว่าสูงส่งไม่น้อยเลยทวีปไทอู ดังนั้นชื่อเสียงของพวกเขาย่อมไม่ธรรมดา หลัวซิวหัวเราะสดใสดังขึ้น ห้วงแห่งความอึมครึมที่ปกคลุมจิตใจของเขามาหลายวันได้จางหายไป แท่นบูชายัญถูกทำลาย ลูกศิษย์นิกายปีศาจล้วนถูกฆ่าตายจนหมด อสูรมารและมนุษย์มารจำนวนมากกลายเป็นเถ้าถ่าน ตราบใดที่ไม่มีสิ่งอันตรายโผล่ออกมาจากส่วนลึกพวกเขาก็จะปลอดภัยในที่แห่งนี้ แต่เพื่อป้องกันเอาไว้ก่อน หลัวซิวจึงพาทุกคนย้ายไปหาสถานที่แห่งใหม่และสร้างจุดพักพิงที่สามารถป้องกันการโจมตีได้ และหาช่องทางเผื่อไว้เพื่อหลบหนี หากครั้งนี้พวกเขาไม่ได้เตรียมพร้อมกันมาอย่างดีเกรงว่าจะถูกหมาป่าสามหัวนั้นจัดการจนสิ้นไปแล้ว หลังจากสร้างที่พักเสร็จเรียบร้อยเวลาก็ผ่านไปหลายวัน ผู้ที่บาดเจ็บเริ่มฟื้นตัวขึ้นมามากแล้ว นอกจากคนที่ออกไปเฝ้ายาม คนต่างๆก็หลบเข้าไปในห้องเห็นภายในภูเขาเพื่อบำเพ็ญตน หลังจากเหตุการณ์ที่ผ่านมานั้น ทุกคนตระหนักถึงจุดอ่อนของตัวเองและกลายเป็นคนที่ขยันขันแข็งอย่างมากในเวลานี้ หลัวซิวเอง ก็บำเพ็ญตนอยู่ในห้องหินทุกวัน เพียงแต่บอลก็ออกมาพูดคุยกับคนอื่นบ้างเป็นครั้งคราวเท่านั้น เขาต้องใช้เวลาเร่งเสริมรากฐานของตัวเองให้มั่นคงเพราะในดินแดนรกร้างใต้แห่งนี้ทำให้พลังของเขาพัฒนาไปได้อย่างก้าวกระโดดแต่การพัฒนาเร็วเกินไปก็อาจไม่ใช่เรื่องที่ดีเสมอ วันเวลาเลื่อนผ่านไปอย่างไม่รู้ตัว ทุกคนยังคงดูสงบสุขดี มีเพียงลมเย็นเยือกที่พัดมา ออกมาจากส่วนลึกในครั้งคราวเท่านั้น จนกระทั่งวันนี้ทุกคนก็ยังคงทำหน้าที่เหมือนทุกๆวัน คนอื่นเฝ้ายามก็คงเฝ้ายามคนบำเพ็ญก็จะคงบำเพ็ญต่อไป แต่แล้วกลิ่นอายลึกลับประหลาดก็ปรากฏขึ้น จนทำให้ทุกคนต่างตกใจและตื่นตัว ดูนี่สิ คนที่ยืนอยู่บนยอดเขาตะโกนขึ้นจากนั้นคนที่อยู่ในถ้ำหลายคนก็รีบออกมาและมองไปยังภูเขาลูกใหญ่ ดินแดนรกร้างใต้แห่งนี้รายล้อมด้วยภูเขาขนาดมหึมาสูงจรดฟ้า ต่อให้เป็นหลัวซิวก็ยังไม่อาจบินออกไปได้แต่ในเวลานี้กลับมีภูเขาลูกหนึ่งค่อยๆกลายเป็นโปร่งแสง ครบสองเดือนแล้วจุหลงตะโกนออกมาด้วยความตื่นเต้น เขาใกล้ที่คุ้มคลั่งที่ต้องติดอยู่ที่นี่เต็มทีแล้วและตอนนี้ในที่สุดก็สามารถออกไปได้สักที ภูเขาลูกใหญ่นั้นหายไปอย่างไร้ร่องรอย ก่อนที่หุบเขาที่พวกเขาเข้ามาจะปรากฏขึ้นอีกครั้งหนึ่งทุกคนต่างตื่นเต้นดีใจส่งเสียงประโหร้องด้วยความยินดี ในที่สุดเราก็ได้ออกจากที่ซอมซอแห่งนี้แล้วหยุดเสี่ยวเตาหัวเราะลั่น ก่อนจะกระโดดลงมาทันทีในตอนนี้ทุกคนได้เข้ามารวมตัวกันจนกระทั่งตอนนี้พวกเขาก็ยังคงระมัดระวังตัวอย่างยิ่งยวดสิ่งเหล่านี้กลายเป็นนิสัยที่พวกเขาสั่งสมมาตลอดหลายวันที่ผ่านมา ทุกคนที่มายังดินแดนรกร้างใต้ต่างพัฒนาตัวเองอย่างมากโดยเฉพาะในด้านการต่อสู้